โอ้ โอละนอ แก้มเอ๋ยแก้มเป็นแว่นคันแก้มอายเป็นแว่นมีอายตายเป็นแทนให้น้องเป็นผู้แทนบ่ได้ บ่ โอ้ยน้อ นวล เอ้ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นฟังเด้อไทยไทยเดิมลืมกับประวัติเราเริ่มเป็นดื่มตุนต่อมาหน้านั้นแสนอันแนวว่านานาประเทศนั้นดุดมันกวงก้าวไก่เว้าใกล้ใกล้มันไทยทองเที่ยวถึงเว้าไปเฮิงมันดุนในหมู่คนค่อยเรื่องเรื่องแต่สังขารตั้งของคนมาเกิดเอากำเนิดเล็กน้อยค่อยไข่ป่วยเป็นบ่มีไผหลีกเป็นธรรมศาสตร์สังขารของที่มีวิญญาณเกิดแต่ประจำไว้บ่มีไผหนีผลในวนวายตายเกิดเปิดตำราอ่านพอเห็นแล้วจังก้าวก่อนพวกพี่น้องขนิ่งปวงหวนเห็นเป็นสัตว์สาเวทนาแนวเนื้อตายเป็นงัวควายหมาหามาแมวแนวต่ำท่อละกำกว่าสันคนแท้ตั้งหมื่นอันทุกร้อยสั้นแสนเวทนานักเปรียบเสียคนในกับสัตว์ต่างกันหลายด้านสังขารนี่มีตายมีเกิดมีความเจ็บแก่ไข้ประจำไว้สู่คนเริ่มแรกต้นมาเกิดเป็นมนุษย์อาศัยขั้นมารดาอยู่เน่าในทองตะพองเอาตนมุมเป็นคนมาเกิดเป็นกำเนิดสั่นตุนหนหายไฟกำสังขารนำมาจอจอจำกระทำโทษอยู่ในโลกใต้ฟ้าบ่เหลือได้ทองคนพระองค์ทรงศีลหาปานาหลายบอนเป็นคำสอนเบื้องต้นคนนั้นอย่าล่วงเกินเส้นให้พวกพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายพากันเอาใจรักต่อธรรมพระองค์เจ้าหาวิธีมาเข้าในใจหุ่มหอขอให้พ่อแม่เจ้าไล่ถิ่มปล่อยไปโลกนี้ได้ไกลกว่าตาเห็นเกณฑ์สังขารของคนดังคือผลไม้ไผผู้มีความรู้ซ่อมดูผลหมกม่วงสุกบ่สุกกะล้นใดน้อยใหญ่เสมอกันเปรียบคือสังขารคนเกิดตายเสมอนั้นอุปมาผลไม้คือกันบ่มีทางให้หาทางขึ้นฟ้าที่หน้าต่อไปอาศัยศีลธรรมนั้นสำคัญเป็นที่พึ่งบึงคนเฮาสู่มือคือสิเขียวคุณกันมีแต่แนวบีบคั้นเจ้าฝ่ายนายคนอานี่จ่าจำจนบ่เที่ยงธรรมคือน้ำมีแต่ลามไหลล้นคนกะย่องจนบ่เดียดมึงเบียดกันสู่มือบนบุญบ่เศร้าบ่ว่านุ่มและเฒ่าเจ้าบ่าวนางสาวเฒ่าหัวขาวแซมเล่าเราลืมศีลห้า บุญเพ็งละขออภัยนำพ่อขอโทษนำแม่ป้าเวลาเว้าสั่งสอน ตอนนี้ตั้งธรรมชาติสังขาร ฐานของคนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ผมดำแล้วดุนมาเลยงอกแขวกะขูลุนถิ่มข้างบำเหี่ยวยาน ตาก็ฟางมืดกุมบ่คือหนุ่มเป็นสาว อาวอาลุงนั่งเดียวกันนั่น นับแต่วันนี้มันคอย วันมันคอย คอยไปบ้านป่าผีประสาเรียกร้องของถ้าอยู่บ่เศร้า ขอให้พวกหมู่เจ้าพ่อแม่ทั้งหลาย พากันทำบุญสาธาเฮามันคอย พอปานง้อยกกไม้สั้นๆ ไกลฟัง จักวันใดสีลมดินนั้นคุณพัง ไผมาฟังลำนองบุญเพ็งให้คิดทำ ฟังลำนองบุญเพ็งให้คิดทำ อย่าลืมบทศีลธรรมพากันจำเจอไว้ไปหน้าอย่าหลง